แล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Malosna กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม TCG Card Shop Simulator นะ มันจะเป็นร้านขายการ์ดยูกิ หรือเปล่า การ์ดอะไรก็ไม่รู้ฮะแต่ก็ น่าเล่นดีก็เลยจัดมาสักหน่อยละกัน แหน เปิดร้านขายการ์ดโอเค WASD ในการเดิน มีกระโดดด้วยนะ แล้วก็มี sprint วิ่งเร็ว โอเคมา อุ้ยเมาส์เร็วมาก ก็คือเขาบอกว่าฉันลาออกจากงานประจำมาเพื่อเปิดร้านขายการ์ดเกม ของตัวเองตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะลงมือทำธุรกิจ ลาออกจากงานเพื่อมาเปิดการ์ดโอ้โห ชื่อ shop ก็ นี่เป็นไง ปะโถ confirm เลยครับ แต่โอ้โหเมาส์มันแบบจวดมากแป๊บนึงนะ เมาส์ sensitive สักแค่นี้เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค โอ้โหมันก็ยังดูเร็วอยู่นะ เอ้ย ดูต้องกด apply ด้วย ไม่รู้แฮะ อ่ะ อันนี้คือร้านของผม Open Phone Stock up card Phone โทรศัพท์ฉันอยู่ แท็บบอ ชึบ อะไรให้เปิดอะไร Stock up on card pack card pack Price stock order เฮ้ย มาวะ ไหนไหนไหนมีการ์ดอะไรบ้าง มาดูซิ Basic Card Pack 32อ่ะฮะ มี 32 51 เหรียญ แล้วก็ซื้อได้อย่างเดียวด้วยนะ ยังไม่ปลดล็อก ต้อง up level shop ก่อน ต้องซื้อเท่าไหร่ ผมมีอยู่ 1,000 ครับ อ่ะ ซื้อมา 10 แล้วกันเนาะ แล้วก็มีชั้นวางอยู่อันเดียว โอเค ซื้อมา 10 ก่อน 10 แพ็ค จะขายหมดไหม1วันเรามาดูกัน ออกไงวะ โอเค ปิดแล้ว กด Q <laughs> ไม่ กด Q move โอเค เดี๋ยว move ก่อนแล้วกัน เอาวางตรง ขอตรงหน้านี้เลย ชั้นแรก ชึบ รอแป๊บนึงนะครับ คุณลูกค้า กด R to open album เฮ้ย ไหนอัลบั้มผมอะ View ซ้ายขวา F slot อัลบั้ม เดี๋ยวดิ เดี๋ยว ปิดไงวะ กด R code Table Shop Table Shop ยังไม่มีนะ มีอะไรให้ขายบ้างเนี่ย Shop Level 5 Request System Gate อุ้ย มันเท่อยู่นะทุกคน นี่เป็นชั้นวางครับ โอ้มีแท่นวางการ์ดแบบพรีเมียม เป็นไง การ์ดยูกิผมอะจะต้องเติบโตไปบินยัง <laughs> ไม่ได้เริ่มขายเลย มีบินแล้วเหรอmanage event เฮ้ยเราสามารถจัดอีเวนต์ได้ด้วยแฮะ confirm event เดี๋ยวก่อนยังไม่ยัง ลีโน่ โอ้โห ยังไม่รู้เลยนะครับ ผมซื้อการ์ดมาแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่า ต้องไปรับข้างหน้าวะ ต้องนะ โอ้โห ชัดเลย เก็บหลายอันได้ไหม ไม่ได้เว้ย ต้องอะไร โทรคลิกขวากด R to open อ้าว จัดมาแล้วคลิกขวา to put เฮ้ย วางไงวะ <laughs> โยนทิ้งซะเลย อุ้ย วางไงอะ โหล กด R ไม่ได้ กด Q มันเป็น หรือว่าอะไรวะ ฮะ เป็นที่อะไรอะ ไม่มีเชลฟ์สำหรับไอเทมนี้ <laughs> ช่วยด้วย อ้าว เอ๊ะ อ๋อ โอเค ใส่ได้ทั้งหมดกี่อัน 32 อัน ครบหมดกล่อง โอเค ทิ้งไป แล้วก็ตั้งราคาด้วยใช่ไหม ตอนนี้ราคา ตลาดมันอยู่ที่เราดูตลาดเมื่อกี้แล้วนะ สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะ 4.9 แล้วก็ บวกไปเลย อ่ะ ประมาณนี้ไหม เออ <laughs> สวย เดี๋ยวดิ เออ เอา เรามีอย่างเดียวให้ขายครับ เราก็ตั้งไว้ก่อน แล้วขยะทิ้งไหนอะ นี่ปะ โอเค โอเค นี่ไง ในที่สุด อันนี้อะไรอะ ไม่มีอะไรครับ แล้วนะ ผม ยัดให้หมดเลย ใส่ได้อีกปะ ไม่ได้แล้วครับ เต็ม อ๋อ ต้องเปิดกล่องก่อน เปิดกล่องกดตัว R Open Box แล้วก็ยัดได้ไหม อ๋อ เต็มแล้ว โอเค ได้ทั้งหมด 4 กล่องนะ ใน 1 เชลฟ์ เอ๊ะ หรือว่าวางข้างบนได้อีกวะ แป๊บนึง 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 กด R ข้างบนได้ไหม เอ้ย ข้างบนได้ งั้นก็จะขายได้ทั้งหมด6เซตด้วยกันเราสั่งมา10โหสั่งเยอะไปเกินเลยเรา อ๋อเปิดกล่องก่อน ลืมทุกทีเลยแฮะ เอาเรียบร้อย อยากเปิดร้านแล้ววะอยากเปิด แป๊บนึงจะ ผมขอจัดก่อน โอเคตั้งราคาครั้งเดียวนะมันก็จะเซตไปทุกอันเลยถ้าเป็นสินค้าเดียวกันนะ ดูจากทรงละ โอเคเดี๋ยววาง เตรียมใส่ปะอันนี้ standby วางตรงๆเฮ้ยมันไม่ตรงให้วะ อ่ะงี้ก็ได้ไม่เป็นไร มา <laughs> ชืบ จะได้กำไร2เหรียญนะจากการ์ดขอเปิดร้านเลยละกัน กดคลิกขวา อะ อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวดิ เอาอย่างงี้ก็ได้ ไม่ได้ดิ ตรงนี้แหละถูกแล้วครับตรงนี้แหละตรงนี้แหละดีแล้ว นี่เลยหน้าประตู แต่เปิดก่อนลูกค้ามารอแล้วป่ะ หรือไง สวัสดีครับผมเลือกดูได้เลยฮะลูกค้า ยินดีต้อนรับผม เชิญเลือกดูกันได้เลย ขอคิดก่อนเหรอ เฮ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยคิดตังค์ง่ายอยู่นะแล้วก็ เงินทอน6 6เหรอ อ้าวไม่ใช่อันนี้ต้องนี้ 6.8 55เอาชิบหายแล้ว6 7 8โอเค <laughs> เกินออกไงวะ แล้วก็กดไงทีนี้กดดันกด spacebar ดันโอเคขาดทุน 0.5 อุ้ยซื้อเยอะไปเปล่าหนุ่ม กาชานะ เอาไปสุ่มใช่ปะล่ะเข้าใจ กันอยู่แล้ว30 5 2เรียบร้อยครับสวัสดีครับผม ไหนซื้ออะไรไปบ้างออกซื้อไป5อันนะอุ้ยจ่ายเครดิตว่ะทำไงวะ 15.44 หูชิว สบาย ลูกค้าอีก2คน ขอลูกค้าอีก2คนนะเอ้ยอันนี้ในสต็อกของปะ เฮ้ยดูดีเลยอะ เงินเรา500นะครับ อันนี้เปิดไฟมีไฟด้วย แม่ สวัสดีครับเข้าร้านไหมครับ สวัสดีฮะ ผมดูแลเลยถึงนี่เลยนี่ตัวเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ดีเลย เอาไงครับ โอเค มาเดี๋ยวผมคิดตังค์ให้ นี่ ซื้อไปเยอะครับ เปิดกาชาสุ่มนะ 4โอเค อีกคนนึง พี่เข้าไหมครับ มา เอ้ย ดูมีโง่เฮงนะพี่นะ จัดไปสัก10แพ็คไหม เออ เอาอีก โอ้โห ซื้อน้อยนะ เหลือหยิบเยอะแล้ว โอ้โห อันเดียว พี่ครับผม โอเค ไม่ต้องทอน แจ๋ว สวัสดีครับ โอ้โห ผมม่วงมาเลย สุดพังครับผม เท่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  ซื้อเยอะขนาดนี้ฮะ เอาไปฝากเด็กที่บ้านใช่ไหมล่ะ แหม คนใจบุญซะด้วย โอเค สวัสดีครับผม อุ้ยพี่หน้าเหมือนง่วงนะ เปิดการ์ดทั้งคืนเลยปะล่ะเราอะ เข้าใจเข้าใจครับผม มา ชึบ อ๋อ พี่จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะ โอเค 30.88 ไป เยี่ยมเลย เติมของซะหน่อย เอา เรียบร้อย เรียบร้อย ทิ้งขยะ อุ้ย ลูกค้าเต็มเลย ผมเติมของให้ครับ นี่ ชึบ อันนี้ก็จะเต็มแล้ว เอ้ย จะหมด อ่ะ ครบ โอเค อันนี้ยังเหลืออยู่อีกนิดนึง สวัสดีครับ ซื้อไป4อันนะ พอเหรอพี่ มันจะเกลือนะ อ่ะ คุณพี่ซื้อเยอะเลย เออ จ่ายบัตรเครดิตจะทอนง่ายครับ 16 โอเค ไป แจ๋วมากเลยพี่นี่ตาถึงนะ อะไรวะเนี่ย Grab card pack on shelf ทำไงอะ คลิกซ้ายค้าง เออ คิดตังค์ก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทอน 23 จุด ไม่ใช่ทอน อันนี้ไม่ใช่ทอนนะ อันนี้คือราคานะ ขอบคุณครับผมที่อุดหนุนกันนะ ร้านนี้ ร้านขายการ์ดที่จริงใจ เฮ้ย อันนี้หมดแล้ว สวัสดีครับ เอ้ย พี่เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ เหมือนง่วงนะ อันนี้ สวัสดีครับ รองเท้าสวยนะ นี่ แม่ อ๋อ เราหยิบการ์ดขึ้นมาได้ เพื่ออะไร หยิบเพื่ออะไร อ๋อ Open Pack ผมขอหยิบสัก 3 ใช่ไหม แล้วก็กด R Open Pack เฮ้ย แอบดูเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ได้เป็นการค้างคาวครับ แล้วก็ อันนี้อะไรอะ นิมเบล นิมไม่ใช่นิมเบลดิ นิมลิส เป็นก้อนเมฆนะ 0.19 เหมือนจะเกลือนะครับผม อู้ อุ้ย การ์ดลุงครับ อุ้ย ไม่เกลือนะ ได้การ์ดลุงตัวหนึ่งนะ โอ้ เฮ้ย ผมเปิดมาอันหนึ่งแล้วอะกด R cancel ก่อนแล้วกันนะ อ๋อ ต้องเปิดทั้งหมด3อัน เดี๋ยวผมเอาไปวางก่อน ลูกค้าผมไม่อยากจะโม้นะ แต่เมื่อกี้ผมเปิดได้สีลุงอะ ผมบอกเลยร้านผมเนี่ย การ์ดอย่างแจ่ม 4ใช่ไหม 4 โอเค ขอบคุณครับ แหม โอ้โห เนี่ย เห็นผมเปิดการ์ดเมื่อกี้แล้วมันแบบเจอสีลุงใช่ไหมล่ะ ก็เลยเดินไปหยิบเพิ่มใช่ไหม ผมเข้าใจพี่ แหม ไม่มีเกลือ ไม่มีเกลือร้านผมอะ สบายสบาย อ้าว 6 7 โอเค ขอบคุณครับ ไปเปิดแพ็คกันต่อครับผม ไหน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  เอ้ย เอานี้ เอานี้ เอา เปิดเลย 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 เออ บึ้มเขาให้ แล้ว โอ้ ตัวแรกมาเกลือครับ ตัวนี้ก็เกลือ เฮ้ย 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 เกลือปะเนี่ย เอาดี เปิดการ์ดมาได้4เหรียญ เฮ้ย มันเกินคุ้มนะ การ์ดร้านผมเนี่ย เพิ่งจะบ่าย 2อยู่เลย ลูกค้าเร็ว ผมขออีกหนึ่งอันนะครับ กำลังเพลิน แม่ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย ซ้ำแล้ว ซ้ำแล้ว เริ่มซ้ำแล้ว โอ้โห คือไม่รู้จะเกลือยังไง รอบนี้เกลือสุด มา พี่เมื่อกี้ผมเกลือ พี่เห็นปะ อย่างสุดอะ แม่เปิดการ์ด โอ้โห ถ้าซื้อขนาดนี้พี่เจอใบทองใบเหลืองแน่ บอกเลย ใบลุงได้หมด อ่ะ 74 นะ เดี๋ยวผมเติมให้ ผมเติมของให้ครับ Open Box กด R โอเค ผมเติมของให้แป๊บนึง ลูกค้ารอสักครู่นะครับ อ้าว เต็ม โอเค อันนี้หมด เฮ้ย ของก็จะหมดแล้วเนี่ย ต้องไปเติมแพ็กเกจเพิ่ม แต่เลเวล เฮ้ย เลเวล2ใกล้3แล้วเนี่ย เนี่ยซื้อการ์ดแบบอื่นได้แล้วครับ เฮ้ย อันนี้หมดยัง หมดแล้ว สวัสดีครับ โอ้โห ซื้อน้อยนะเนี่ยพี่ ระวังเกลือนะ ผมบอกเลย ไม่จะโม้ แต่ผมเปิดได้สีลุง เอ้า ไม่ซื้อเหรอเจ๊ หรือไง ขโมยของมาเนี่ย ฮะ เจ๊ เอ้ย ทำตาขวาง แหม อย่าให้รู้นะว่าขโมยของนะเจ๊เอ้ย ติดเลยวะ อุ้ย กำแพงที่มองไม่เห็นลูกค้าเราลูกครับผมมาละ เมื่อกี้เปิดเกลือใช่ไหมพี่ แหมต้องกลับมาซื้อใหม่ คิดดูแล้วกัน อร่อยจนติดใจมา อันนี้ไม่ได้ทำอะไรอีกครับ Pay table and put in the shop ซื้อ table เหรอ table นี่ไง โต๊ะเล่นครับ จัดมา เปิดกล่องมาเลยพึบเขาให้แล้ว มาลูกค้ามา จัดเล่นยูกิกันดีกว่า ไม่ทอนะครับผมไอ้ลูกค้าเขาลงแล้ว ลูกค้าไปดวลยูกิกันตรงนู้นดีกว่าผมว่านะ ทั้งวัน56โอ้ยผมทอนเกินแล้ว เออ ลูกค้าครับ ลูกค้า อ๋อโอเค มันสามารถเอาคืนหน้าอย่างนี้แล้วก็ อ้าว แล้วก็ไม่บอกเอ้ยลูกค้า ไหนเฮ้ยพี่เป็นไรอะปวดหัวให้ผมนวดให้มา อ้าวปับเป็นไงนวดสบายไหมพี่เป็นไงขอดูไพ่หน่อยดิ อุ้ยไพ่พี่นี่ดีเหมือนกันนะทำเป็นเล่นนะ ไหนโอ้พี่ธาตุไม้หน้านี้ สายดินนะ แม่ เฮ้ยเราสามารถ manage event ได้แล้ววะ7อ๋อทำได้อันเดียวนะ โอเคหมับเขาให้ เริ่มเลยเฮ้ย นี่ฮะ ยินดีต้อนรับครับผมแม่ ลุงซื้อกลับไปให้หลานหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าเล่นเองก็ สุดยอดเลยนะ อย่างมันนะผมจะบอก ไหนอะ เฮ้ยเล่นนานแล้วลุกนี่อยากเล่นมั้งอะ เร็ว ขอเล่นมั้ง เอ้า ก็ลุกซะอยู่ก็ลุกพรวดขึ้นไปทั้งคู่ อะไรครับเนี่ย เขาแต่งร้านอะไรบ้างอะ อุ้ยซื้อแล้วหลายอย่างเลยนะฮะ มีชั้นวางการ์ดด้วย เดี๋ยวผมขอเติมการ์ดก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อกี้การ์ดมันหมดครับ ซื้อพวกนี้ได้แล้ว เป็นbasic card pack ครับ 64 license 50 ดอล 50 ดอล 50 เหรียญ จัดมา ซื้อ license มา 10 อันนี้ด้วย 55 ครับ อันนี้มี 4 อันนะ อุ้ย แพงกันนะ เอาดีๆ อ่ะ เอานี้มา 2 ฮะ แล้วก็เอาอันนี้มา อุ้ย 100 เลยเหรอ 64 มันจะแพงหน่อยสินะ แต่ขอเอานี้ก่อนแล้วกันครับ 10 เหมือนเดิม เอ๊ะ เอา 5 พอ 10 เยอะไป อ่ะ หมด 300 แล้วก็เอาอันนี้อีก อุ้ย 200 ฮะ โอเค 200 แล้วก็ยัดเลย เป็น 5 โอ้ย หมดตูด สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ ซื้อเยอะนะเนี่ย ว้าว ทั้งหมด 30.88 เซนต์ มาแล้วครับของ เติมของ เติมของกันหน่อย โอเค เติมของให้ฮะ ต้องซื้อเชลฟ์เพิ่มนะครับ เชลฟ์ไม่พอ โอ้ นั่งเล่นไพ่กัน สนุกเลย <laughs> มันก็เป็นแค่การ์ดอะเนาะ ไม่ใช่ไพ่ป๊อกอะไรงั้นหรอกนะ อึ๊บ อ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ โอ้ย เป็นแพ็คใหญ่ครับ 64 ซื้อ 64 น่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นแบบชุดแพ็คนะ เฮ้ย สนุกวะพี่ แหม ยังไง ใครชนะเนี่ย ไม่รู้เลย ดูไม่ออกเลย <laughs> ทำทรงเหมือนเล่นน่ะ มองไพ่ แค่มองเฉยๆนะ แล้ว อ้าว เสร็จแล้วเหรอ มา คุณพี่สวัสดีครับ บ้า เปิดการ์ด .74 โอเค ขอบคุณครับผม นั่งเลย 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 เดี๋ยวผมส่งพี่คนนี้ไปจัดการ พี่คนนี้เปิดได้การ์ดดีชัวร์ไม่ต้องห่วง มา อันนี้ก็ 32 ฮะ โอเค วางไว้แถวนี้ก่อน ชึบ เติมให้หมด หมดแล้ว เออเฮ้อ อันนี้เป็นแพ็ค ต้องซื้อเชลฟ์เพิ่ม อ่ะ โอ้ต้องกด Enter เพื่อจะเริ่มวันใหม่สินะ จัดเลยละกัน อุ้ย <laughs> ติดลบ มันเราลงกับค่าของนะ จะไม่ถือว่าติดลบซะทีเดียว แม่ร้านเรานี่มัน สุดเท่จริงๆเลย เปิด เติมของฮะ เติมของ มา กำไรอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวขอดูหน่อยครับว่า รีวิวร้านเราเป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ย ใครให้ดาวน้อยเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากกลับมาอีกเลย โอ้โห ไอ้พวกนี้ เองเกลือเองแล้วอย่ามาโทษร้านพี่สิน้อง ไม่เกี่ยวกับผมนะครับผม อันนี้ซื้อนี้ได้แล้ว เป็น cleanser ต้อง150 to unlock ไม่มีตังค์อะดิ เอ๊ะ อันนี้คือ การ์ดสลีเวน เอ้ย สลีเวนอะไรวะ สลีเวส อุ้ย อันนี้เป็นโมเดลเหรอ figure ฮะ figurine shelf ต้องซื้อ shelf เพิ่ม แต่ shelf มัน150อันนี้เอาไว้ใส่อะไรอะ small metal rack อ๋อ shelf มันก็จะมีหลายสีสินะ แต่ shelf ที่เราใช้อยู่จะเป็น shelf วันนี้ครับ เออ shelf ขนาดกลาง อันนี้ก็น่าซื้อแต่ขอขายของก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา ซื้อราคา อุ้ย ราคานี้มัน แต่เราขายอยู่ราคาประมาณนี้ ยัง <laughs> โอเคอยู่ อันนี้เขาขายอยู่ที่33 32 34เนี่ย แจ๋วเลย อันนี้ราคาตก เอาละครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ฝากไว้ด้วยสำหรับร้าน card shop ของผมนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาซื้อได้นะ เราดูกันว่า part หน้าเราจะทำอะไรกันต่อ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
แต่แต่แนแต่แต่แนแต่แต่แนแต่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 
แต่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 
แต่แต่